ครับก็มาต่อกันนะครับคุณตาติดเกม chapter ที่ 3-4 นะครับ 3-3 นี่เป็น จอดำนะครับ ตาก็เลยลบออก วิธีเล่นก็ไปดู จากรอบแรกที่ตาเล่นก็ได้นะครับ ในส่วน 3-3 นะครับ 3-3 จอดำก็จะ ให้เป็น 3.4 ไปเลยนะครับ เก็บของก่อน เนี่ยในรูปหัวหน้าใหญ่อย่างนี้นะครับ เชดเดอร์นะครับ ก็จะมีรางวัลให้เมื่อกี้ได้ตั้ง 5,000 โอ้ลูอิสก็โดนเชดเดอร์ฆ่านะครับ นอน ก็ไปช่วยแอชลีย์นะครับ เล็งดีๆนะฮะโดนแอชลีย์นี่ตายเลย โอ้ โอเค ต้องยิงผีที่จะมาอุ้มไป ระวังโดนแอชลี่นะฮะ มีอีกไหม โอ้เจอแล้วครับ โอเค น่าจะ แอชลีย์ก็จะวิ่งไปเปิดประตู เพื่อขึ้นมา เปิดไม่ได้
The door's locked. I can't open it.
ประตู ล็อก กุญแจอยู่กับไอ้ตัวหัวหน้าสีแดง ตรงนี้ตาก็จะใช้ แฟลช ระเบิดแฟลชเพราะอันอื่นนี่ มันจะ ทำให้แอชลีย์ตายได้นะครับต้องระวัง น่าจะยังเหลืออยู่นะฮะ ต้องคอยป้องกัน หมดแล้ว
I got the key! I can get out!
โอเค ฉันก็รับกุญแจแล้วฉันจะออกไป ต่อไปก็ต้องเล่น แอสลี่นะครับ สู้โดยไม่มีอาวุธก็ ถือว่า เสียวอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ขึ้นไปหา ลีออนข้างบนตรงนี้ก็เก็บไว้ให้ลีออนเอาไปผสม รวมกันกับ ของลีออนได้นะครับ พอไม่มีอาวุธนี่มันก็ เสียวระทึกไปอีกแบบ ต้องวิ่งหลบมัน สำหรับตาก็ วิ่งรอดไปเลยนะครับคงไม่สู้ในบริเวณนี้นะ โอเค มันอยู่ตรงไหนโอ้ตัวมัน วิ่งลอดออกไปอีกฝั่งเลย มีอีกตัว เปิดก่อน เรียบร้อยครับ มันเห็นเราแล้ว มันเห็นแล้ว จับตะเกียงทุ่มนะครับ อย่าเพิ่งไป รอให้ไม่งั้นเราจะโดนไฟคลอกด้วย ยังไม่ตายนะครับ ก็ต้องรอจังหวะ วิ่งออกไป ตายยังโอ้ อึดสุดๆนะฮะเอาละ เออ3 ดอกนะครับ มีอะไรให้อีกไหม เก็บของก่อน เอ้า อะไรนี่สไปนอน หมดแล้วมั้ง ยะเอ แน่โอ้ย มีมุมสองบานนะครับ โอเคพอแล้วมั้ง วิ่งตรงไป เลี้ยวซ้ายนะครับ ดูดาวสมบัติก่อน มีเห็นไหมครับ ท้ายสุด ดาว เราต้องวิ่งไปตรงนั้น มี สมุนไพร มีอีกไหม ตรงนี้ให้ดันโอเค เปิด โอเค โอเค ผม เปิด ก็ยังเข้าไม่ได้ ตรงนี้ก็ วิ่ง โอเค ได้เงินได้อะไรก็ให้เก็บ ตัว เมื่อกี้ผลึกอะไรนะครับ ผลึกแบบอัญมณีหรือเปล่า เก็บ มีของให้เก็บนะครับก็เก็บไป รู้เลย ไอ้พวกยืนอยู่นี่มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนเนี่ยพวกนี้เนี่ย กูรู้ เดี๋ยว เอสก็ ดูตรงนี้ว่ามุม พยายามเอามุม เนี่ยตัวนี้ก็มุมนี้ให้มันไปอยู่มุมก่อน โอเค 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 เห็นไหม พอมุมได้ปุ๊บมันก็ จะเข้าที่ของมัน ก็เอาตัวนี้ ไปแปะส่วนที่เหลือ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ นั่นแหละจุดที่มีดาว คือ ของมีค่า อย่างน้อยก็ 8,500 ถึง 10,000 กว่า แน่ ได้แล้ว ดาวหายไปยัง นะเห็นไหมดาวก็หาย มีอะไรให้เก็บอีกสไปนอน นี่ก็ได้เป็น ไอตัว3ชิ้นนะครับ ที่ไปแปะประตูตรงหลอดแคระ ว่าแล้ว มาแล้ว วิ่งหลบไปทางนี้นะครับเดิน ดูแผนที่ก่อน ตรงไปเลยนะครับ ครับ นี่ อย่างที่เห็นรู้เลยมันต้อง ทำอะไรนะครับก็ ต้องระวังโอเค เนื้อสักขนาดนั้นก็ต้องเตรียมตัว แน่ตัวหนึ่ง โอ้ โอเค ปิดเลยพวก อัศวิน4ตัวมันจะ ตามมานะครับ และอย่าไปใกล้กรงนะเดี๋ยวโดนดู ฟันได้เลย ใกล้กรงบางทีไป ท้ามัน เห็นไหมเห็นไหม ฟันทะลุเลย แน่หลบอยู่ตัวหนึ่งเตรียม รอด เก็บนะครับเก็บให้ได้มากที่สุด ส่วนนี้ เอาได้ลูกปืนไปอีก โอเค เก็บเงินก่อนนะครับ วิ่งไปตามทางเลย โอเค ขึ้นมาชั้นบนแล้วนะครับ ก็เจอกับลีออน กอดกัน 3-4 ก็ จบแล้วนะครับ